สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Open Grave ผวาศพนรก เป็นหนังเก่าปี 2013 จะเป็นยังไงเมื่อทุกคนตื่นขึ้นมา แล้วจำไม่ได้ว่าตัวเองคือใคร ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ตัวเอกของเรื่อง เขาฟื้นตื่นขึ้นมาด้วยอาการมึนงง ในหลุมที่มีศพอยู่เป็นจำนวนมาก เขามองไปรอบๆเพื่อหาทางออก แต่ขอบปากหลุมนั้นสูงเกินกว่าที่จะปีนขึ้นไปได้ กลางพายุฝนที่ตกลงมาอย่างกระหน่ำทันใดนั้นก็มีหญิงสาวชาวเอเชียผมสั้น เธอโยนเชือกลงมาให้กับเขาและจากไป เมื่อพระเอกขึ้นมาจากหลุมและเดินไปรอบๆเพื่อหาความช่วยเหลือ เขาก็พบกับบ้านหลังหนึ่ง ในนั้นมีกลุ่มคนที่เหมือนกับเขา คือเพิ่งฟื้นขึ้น และจำไม่ได้ว่าตัวเองคือใคร เพียงแต่พวกเขาฟื้นขึ้นมาในบ้านหลังนี้ ไม่ใช่ในหลุมที่เต็มไปด้วยศพแบบพระเอก ที่นี่ถูกตัดขาดจากทุกสิ่ง ไม่มีช่องทางการติดต่อ หรือแม้กระทั่งสัญญาณโทรศัพท์ มีหลักฐานเพียงแค่บัตรประจำตัว 4 ใบเท่านั้นที่บอกว่าพวกเขาชื่ออะไร ส่วนตัวเอกของเรื่องเขาไม่พบกับบัตรหรือข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง ผู้หญิงผมสั้นชาวเอเชีย เธอก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารได้ เพราะเธอเป็นใบ้และเขียนได้แค่ภาษาจีนเท่านั้น แต่ท่าทีของเธอดูเหมือนว่าจะรู้จักกับทุกคนเป็นอย่างดี ชาลอนหญิงสาวคนเดียวในกลุ่มกล่าวขึ้นว่า ผู้หญิงผมสั้นชาวเอเชียอยู่ในบ้านหลังนี้มาตั้งแต่แรกก่อนที่พวกเขาจะฟื้นขึ้นมาเสียอีก และลูคัสดูเหมือนว่าจะไม่ไว้ใจพระเอกสักเท่าไหร่ ทุกคนออกสำรวจรอบๆบ้าน พวกเขาเจอเสบียงและคลังอาวุธจำนวนมาก ในปฏิทินยังวงกลมวันสีแดงไว้อีก 2 วันข้างหน้า เป็นวันที่ 18 แต่ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันคือวันอะไร ในกลางดึกคืนนั้นอยู่ดีๆหญิงสาวชาวจีนก็เดินออกจากบ้านไปในป่าลึกทำให้ชาลอน ลูคัสและพระเอกต้องออกไปตามหา เพราะเธอเป็นคนสำคัญเพียงคนเดียวที่รู้จักพวกเขาทุกคน ระหว่างทางพวกเขาเจอศพที่ถูกมัดไว้กับต้นไม้ และยังพบชิ้นส่วนร่างกายแขวนอยู่ทุกที่กระจายโดยรอบอีกทำให้ชวนเพิ่มความน่าสงสัยเข้าไปอีก ก่อนที่จะพบเข้ากับกระท่อมกลางป่า ข้างในมีหญิงสาวชาวจีนที่กำลังตามหา เธอกำลังป้อนอาหารให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอาการและใบหน้าผิดแปลกไปจากคนปกติ เธอคนนั้นพูดกับพระเอกว่าแกหลอกใช้ฉัน ก่อนที่จะพุ่งเข้ามาหาพร้อมกับเสียงกรีดร้อง พระเอกตอบโต้โดยการใช้ด้ามปืนฟาดเข้าไปที่เธอจนสลบ เมื่อลูคัสส่องไฟฉายไปรอบๆกระท่อม เขาพบกับกล้องวงจรปิด และอาจมีคนแอบเฝ้าดูพวกเขาอยู่ตอนนี้ก็ได้ ในตอนเช้าทุกคนตัดสินใจเดินออกสำรวจพื้นที่รอบๆเพื่อหารถที่จะใช้ไปขอความช่วยเหลือ เว้นแต่ไมเคิลเพราะเขาดูเหมือนจะมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์เลยถูกให้เฝ้าอยู่ที่พักกับสาวชาวจีน เมื่อเวลาผ่านไปสักพักไมเคิลได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ดังมาจากบริเวณรั้วของที่พัก เมื่อเข้าไปดูเขาก็พบกับผู้ชายคนหนึ่ง ถูกมัดติดไว้กับรั้วอย่างทรมาน ไมเคิลรีบเข้าไปช่วยอย่างไม่รอช้า ทันใดนั้นในตอนที่เขากำลังพยายามแก้มัด ชายคนนั้นกลับใช้เส้นลวดรัดคอ พร้อมใช้ไม้แหลมแทงไปที่ไมเคิลจนได้รับบาดเจ็บและหมดสติไป แต่ชายคนนั้นก็ยังไม่หยุดที่จะร้องขอความช่วยเหลือ ตัดไปที่กลุ่มสำรวจ พวกเขาพบกับรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้ริมถนน2คัน แต่มันน่าจะเป็นรถของพวกเขาเอง เพราะในรถมีภาพถ่ายของพวกเขาทั้ง 5 คนอยู่ด้วย และเช่นเดิมไม่มีภาพของพระเอกอยู่ในนั้น ลูคัสเริ่มแสดงอาการให้เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ต้องการพระเอกเป็นอย่างมาก ก่อนที่สาวชาวจีนจะวิ่งออกมาจากป่าเพื่อตามหาพวกเขาให้ไปช่วยเหลือไมเคิล เมื่อถึงที่เกิดเหตุ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมาช้าไป ไมเคิลอาการหนักเพราะเสียเลือดเป็นจำนวนมาก และเขาจากไปอย่างสงบ พระเอกหันกระบอกปืนไปที่ชายที่ติดอยู่ที่รั้วและจัดการปลิดชีพล้างแค้นให้กับเพื่อนของเขา สาวชาวจีนดูเสียใจมากกับการจากไปของไมเคิล เพราะเธออาจจะมีความสัมพันธ์กับไมเคิลที่ลึกซึ้งมากมาก่อนหน้านี้ ทุกคนตกลงกันว่าพระเอกและชาลอนจะกลับไปที่รถเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม ส่วนนาธาน ลูคัส และสาวชาวจีนจะช่วยฝังศพไมเคิลและรออยู่ที่พัก พระเอกและชาลอนเริ่มขับรถไปรอบๆ พวกเขาพบกับตึกขนาดใหญ่ ประตูภายในถูกล็อกอย่างแน่นหนา ก่อนที่จะเจอเข้ากับเด็กชายคนหนึ่งท่าทางหวาดกลัวตะโกนออกมาว่าไปให้พ้นนะโจนาพรุ่งนี้พวกเขาจะมาแล้ว ในที่สุดก็มีคนรู้จักชื่อของพระเอกของเราแล้ว โจนาขอให้เด็กชายคนนั้นบอกเรื่องราวของเขาอีก แต่เด็กคนนั้นมีท่าทีกลัวโจนาเป็นอย่างมาก และไล่ให้พวกเขาออกไป โจนาต้องการที่จะรู้ความจริงให้ได้เดี๋ยวนั้น ว่าเขาคือใคร เขาทั้งทุบใช้เหล็กงัด และใช้ปืนยิงเพื่อเปิดประตู แต่มันก็ไม่สามารถเปิดออกได้ ตัดกลับมาที่บ้านพัก อยู่ดีๆ ลูคัสก็มีอาการประหลาด ปวดหัวคลื่นไส้ หายใจหอบ เห็นภาพหลอนและก้าวร้าว เหมือนว่าความทรงจำของนาธานจะค่อยๆกลับมาทีละนิด เขาได้ขอให้สาวชาวจีนพาไปหาผู้หญิงที่อยู่ในกระท่อมกลางป่า แต่เมื่อไปถึงก็พบว่าเธอได้หนีไปแล้ว นาธานยังพบกับเส้นทางเดินที่พาไปยังหมู่บ้านเล็กๆหลายหลังที่ไร้ผู้คน ในหมู่บ้านเต็มไปด้วยศพและกลิ่นเหม็นเน่า ไม่แน่ว่าที่นี่อาจจะมีความหลังอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาทั้งหมดก็ได้ เมื่อนาธานเดินไปเปิดประตูบ้านแต่ละหลังดู ปรากฏว่าที่นี่มันไม่ใช่บ้าน แต่เป็นกรงขังที่ภายในมีเหล็กติดไว้อยู่เหมือนกับคุก เขาได้พบกับหญิงสาวที่หนีออกมาจากกระท่อม นาธานจำได้ว่าเธอชื่อเฮเลน เธอกำลังอุ้มร่างของลูกสาวของเธอและร้องไห้ นาธานกล่าวขอโทษที่พวกเราทำทั้งหมดเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกของคุณ แต่เฮเลนกลับคลุ้มคลั่งจะเข้ามาทำร้าย นาธานจึงรีบปิดกรงเหล็กขังเธอเอาไว้ กลับมาที่บ้านพัก ลูคัสอาการเริ่มแย่ เขาลงมาค้นที่ห้องใต้ดินของบ้าน จนเจอเข้ากับจอที่ต่อกล้องวงจรปิด ความจริงแล้วก็คือกล้องทั้งหมดที่อยู่ในสถานที่นี้เป็นของพวกเขาเอง ลูคัสยังพบกับวิดีโอที่โจนาทำการทดลอง และในคลิปนั้นตัวลูคัสเองก็คือหนูทดลองที่ได้รับวัคซีน แต่ผลข้างเคียงก็คือจะทำให้ผู้ป่วยหมดสติ ชีพจรต่ำเหมือนคนตาย สูญเสียความทรงจำอย่างเฉียบพลัน และวัคซีนนี้ผลิตจากเลือดของสาวจีนคนนั้นนั่นเอง ตัดไปที่ชารอนและโจนา
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก X Time 24 เว็บดีเว็บตรง สมัครง่าย การันตีถอนไม่มีอั้น
พวกเขากำลังเดินทางกลับ และพบเข้ากับกลุ่มคนที่กำลังตัดไม้อยู่ในป่า โจนารีบเข้าไปทักทายเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่คนกลุ่มนั้นมีอาการผิดแปลกไปจากคนธรรมดา พวกเขาถือขวานวิ่งไล่สับทั้งคู่ โจนาและชารอนหนีมาจนถึงต้นไม้ที่มีศพแขวนเอาไว้อยู่ และพบว่าคนกลุ่มนั้นหยุดไล่ตามพวกเขา เพราะว่ากลิ่นเน่าของศพทำให้พวกมันไม่สามารถเข้ามาได้ เมื่อทั้งคู่กลับมายังที่พัก ลูคัสถือปืนยาวรออยู่แล้ว เขามากันตัวชารอนให้ห่างจากโจนาและบอกว่าเขามันตัวอันตราย พร้อมกับส่งวิดีโอให้เธอดู โจนาที่ความทรงจำยังไม่ฟื้นกลับคืนมา เขาพยายามจะให้ลูคัสใจเย็น เพราะมันอาจไม่เป็นอย่างที่เห็นก็ได้ แต่ลูคัสไม่ฟัง ใช้ด้ามปืนฟาดไปที่โจนา เขาลากโจนาและบังคับให้ลงไปในหลุมที่ขึ้นมาในตอนแรก พร้อมกับพูดขึ้นว่าลงไปอยู่กับเหยื่อที่แกฆ่าซะ แต่แล้วอาการของลูคัสกลับแย่ลงไปอีก เขาเริ่มมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ ของเหลวสีเหลืองไหลออกมาจากบริเวณหูและจมูกของเขา ท่าทีของเขาดูเปลี่ยนไป เขาเริ่มลวนลามสาวชาวจีน ชาลอนเธอทนดูต่อไปไม่ได้ จึงหยิบปืนขึ้นมาขู่ให้เขาหยุด แต่ลูคัสคลุ้มคลั่งและก็โดดหนีเข้าป่าจากทางหน้าต่างไป กลับมาที่โจนาสาวชาวจีนคนเดิม เธอมาพร้อมกับเชือก เพื่อช่วยโจนาขึ้นมาจากหลุมอีกครั้ง ครั้งนี้โจนามุ่งหน้าไปยังตึกที่เขาพบกับเด็กชาย เมื่อถึงก็พบว่าประตูที่นั่นถูกเปิดทิ้งไว้อยู่แล้ว ภายในมีที่นอนวางเรียงกันนับสิบเหมือนกับศูนย์อพยพผู้ลี้ภัย ความทรงจำของโจนาค่อยๆกลับมาทำนองว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของการทำอะไรบางอย่าง เขาลื้อและค้นที่นี่จนเจอเข้ากับแผนที่ทางเดินรถ ระหว่างทางขับรถนั้นโจนาเจอกับเด็กชายแม่ของเขา และพี่สาวที่ติดเชื้อกำลังย้ายของบางอย่างขึ้นรถ จากรถที่จอดทิ้งไว้ข้างทาง เมื่อแม่ของเด็กชายเห็นเขา ก็รีบคว้าปืนและเล็งไปที่โจนาด้วยความโมโห เธอพูดขึ้นว่าจะเอาอะไรมาฉีดให้กับพวกเราอีก โจนาขอร้องให้เธอบอกว่าเขาคือใคร แต่เธอบอกกับเขาว่ารีบหนีรีบซ่อนก่อนที่พวกนั้นจะมาและขับรถจากไป โจนาเดินมาดูที่รถที่จอดไว้ข้างทาง และเจอเข้ากับกล่องบางอย่าง ความทรงจำของเขาเริ่มกลับมา คนขับรถคันนี้เป็นคนที่ได้รับวัคซีนเพื่อนำไปส่งให้กับกองทัพ ดูว่ามีหนทางการรักษาโรคนี้แล้ว แต่เหมือนกับว่าถูกโจมตีจากผู้ติดเชื้อ จนไม่สามารถไปส่งของให้กับกองทัพได้ และยังพบกับรูปภาพของชาลอนที่ถ่ายคู่กับเขา จึงทำให้รู้ได้ว่าทั้งคู่คือสามีภรรยากัน ทันใดนั้นลูคัสก็ขับรถมาหวังที่จะชนโจนา เขาพยายามบอกว่าที่จริงแล้วผมไม่ได้ทดลองคุณ แต่ผมคือหมอที่รักษาคุณต่างหาก ตอนนี้ผลของยามันเริ่มหมดฤทธิ์แล้ว ต้องฉีดเข้าไปใหม่อาการถึงจะดีขึ้น แต่ลูคัสโดนเชื้อร้ายนี้ทำลายสมองจนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขาพุ่งมาทำร้ายคุณหมอโจนาและบีบคอหวังที่จะฆ่าชีวิต แต่โจนาคว้าก้อนหินและทุบที่หัวของลูคัสอย่างแรง เมื่อสมองได้รับความกระทบกระเทือน ความทรงจำของเขาก็กลับมา เขาพูดขึ้นว่ามันทรมานมากๆ เหมือนโดนนรกกัดกินสมอง ก่อนที่จะสิ้นใจไปในที่สุด ภาพความทรงจำก็ผุดขึ้นมา โจนาคือหัวหน้าหมอ ชาลอน นาธาน และไมเคิลคือทีมแพทย์ สาวชาวจีนไม่มีชื่อ แต่เธอมีภูมิคุ้มกันและเลือดของเธอเป็นวัคซีนที่ใช้รักษาอาการนี้ได้ ส่วนลูคัสคือผู้ป่วยที่อาศัยอยู่ที่นี่ เขาเป็นเพียงคนเดียวที่ได้รับวัคซีนจนอาการดีขึ้น ก่อนที่จะพามาอยู่ด้วยกันเพื่อดูแลอาการอย่างใกล้ชิด แต่ก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น เมื่อนาธานเขาลืมล็อกประตูที่ใช้ขังผู้ติดเชื้อทำให้ผู้ติดเชื้อหลุดออกมา และแพร่กระจายเชื้ออย่างรวดเร็ว โจนาที่กำลังนำศพของผู้ติดเชื้อไปทิ้งที่หลุม เขาต้องติดเชื้อเพราะถูกกัด และฝูงซอมบี้นี้กำลังไล่ล่าคนอื่นๆอย่างบ้าคลั่ง และอาจจะมีบางคนที่ถูกกัดด้วย โจนาต้องตัดสินใจบอกทุกคนให้ฉีดวัคซีนและขังตัวเองไว้ในบ้าน ส่วนเขาหลังจากฉีดวัคซีนแล้วก็หมดสติอยู่ในหลุม ก่อนที่ทุกคนจะฟื้นขึ้นมาและสูญเสียความทรงจำ กลับมาที่ปัจจุบันเช้าวันที่ 18 ตอนนี้ทั้งชาลอนและนาธาน พวกเขาฟื้นความทรงจำกลับมาได้แล้วเช่นกัน นาธานรีบตรงกลับมาที่พักเพื่อหาโจนาแต่พบเพียงแค่ชาลอนกับสาวชาวจีนเท่านั้น ก่อนที่ฝูงผู้ติดเชื้อจะพยายามล้อมบ้านและเข้ามาทำลายพวกเขา เสียงเฮลิคอปเตอร์พร้อมกับห่ากระสุนชุดใหญ่ก็ดังขึ้น นาธานบอกว่านี่เป็นทีมช่วยเหลือที่จะมารับตัวพวกเรากลับบ้าน พร้อมกับวิ่งออกไปด้วยความดีใจ แต่เขาอาจจะเข้าใจอะไรผิดไป เมื่อวัคซีนไม่สามารถส่งถึงกองทัพเพื่อยืนยันการรักษาได้วันที่ 18 กองทัพไม่ได้รับการติดต่อจากโจนา พื้นที่นี้ถูกระบุว่าไม่มีผู้รอดชีวิต และมีคำสั่งให้ยิงทุกอย่างที่เคลื่อนไหวได้ แน่นอนว่านาธานถูกยิงจนเสียชีวิต ส่วนโจนาเขารีบวิ่งมาหาชาลอนและพาเธอหลบหนี แต่แล้วในระหว่างทาง หญิงที่อยู่ในกระท่อมกลางป่าก็ใช้มีดแทงที่หลังของชาลอนจนเธอได้รับบาดเจ็บ โจนาพาเธอหนีลงมาในหลุมที่ไว้ทิ้งศพ และเขาจำเป็นต้องฉีดวัคซีนเพื่อตบตาทหารว่าเขาตายไปแล้วชาลอนยื่นกระดาษที่เขียนบางอย่างไว้ให้กับโจนาเพื่อไม่ให้เขาสูญเสียความทรงจำในตอนตื่นขึ้น โจนาสัญญากับเธอว่าผมจะไม่มีทางลืมคุณอีก ก่อนที่ทั้งคู่จะหมดสติ ไม่นานทหารก็เคลียร์พื้นที่นี้จนเรียบร้อยและกลับไป วันรุ่งขึ้นโจนาฟื้นขึ้นมาพร้อมกับความมึนงง และเช่นเดิมเขาจำอะไรไม่ได้ ก่อนที่จะมีเชือกทิ้งลงมาให้เขาปีนขึ้นไป เป็นหญิงสาวชาวจีนคนเดิม ในข้อความของชาลอนเขียนเอาไว้ว่าให้ดูแลผู้หญิงใบ้ชาวจีนคนนี้ให้ดี เพราะเธอคือความหวังเดียวของมนุษย์ และสานต่อในสิ่งที่ทำให้สำเร็จ ยังมีผู้คนอีกมากมายที่ต้องการความช่วยเหลือ ครั้งนี้ชาลอนเธอไม่ได้ฟื้นขึ้นมาจากหลุมด้วย แต่เธอเสียชีวิตเพราะทนพิษของบาดแผลไม่ได้ และหนังก็จบเพียงเท่านี้ สรุปง่ายๆอีกทีเพื่อความเข้าใจง่ายก็คือ พวกเขาคือกลุ่มทีมแพทย์ที่พัฒนาวัคซีน แต่วัคซีนตัวนี้ดันส่งไปไม่ถึงกองทัพเลยถูกกองทัพล้างบางที่นี่เพราะคิดว่าไม่มีใครรอดชีวิต จากนี้โจนาและสาวชาวจีนจะมีอนาคตเป็นยังไง รอติดตามดูในภาคต่อไป ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า แต่ผมอาจจะสปอยได้ไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าต้องการอารมณ์และอรรถรสแบบครบถ้วนแนะนำให้ไปดูหนังเรื่องนี้เลยนะครับ ถ้าคิดยังไงกับคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับ และฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ